สวัสดีครับกลับมาเจอกันกับครูน็อตในคณิตศาสตร์หมูหวานนะครับวันนี้ครูน็อตจะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของการแยกตัวประกอบของผลบวกแล้วก็ของผลต่างกำลังสามนะครับทุกคนทุกคนครับวันนี้นะครับทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเมื่อคลิปที่ผ่านมาเนี่ยครูต้องสอนในเรื่องของการคูณใช่ไหมครับเพื่อให้มันทำเป็นผลลัพธ์ใช่ไหมครับวันนี้เราจะนำผลลัพธ์ของกำลังสามครับไม่ว่าจะเป็นผลบวกกำลังสามหรือผลต่างกำลังสามนำไปแยกตัวประกอบครับบางทีก็สงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมถึงจะต้องเอาตัวคูณไปเป็นผลลัพธ์เอาตัวผลลัพธ์ไปเป็นตัวคูณใช่ไหมครับทุกคนสงสัยเหมือนครูไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนได้เรียนสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยครับทุกคนจะพบว่าไอ้การที่เรานำตัวคูณเป็นผลลัพธ์ตัวผลลัพธ์เป็นตัวคูณเราสามารถทำสับไปสับมาได้เนี่ยมันจะทำให้เราอะครับสามารถที่จะหาคำตอบในเรื่องของโจทย์ปัญหาต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอยากให้พวกเราตั้งใจนะครับไปดูด้วยกันนะครับในเรื่องของผลบวกและก็ผลต่างกำลังสามด้วยกันครับอ่ามาเข้าเนื้อหากันเลยครับถ้าเราดูตัว consider นะครับถ้าเราดูถ้าถ้าเราพิจารณานะครับตัว consider ถ้าเราพิจารณานะครับตัว pattern นะครับแล้วก็ชื่อที่จะเป็น binomial ที่ครูจะยกตัวอย่างมาให้ดูต่อไปนี้ครับพวกเราจะคุ้นเคยแล้วก็พวกเราจะเรียกชื่อของมันนะครับได้ถูกต้องแล้วก็พวกเราจะสามารถที่จะแยกตัวประกอบนะครับแต่ละตัวได้อย่างถูกต้องอ่ะครูเริ่มจาก binomial อันแรกนะครับ this binomial x กำลังสามบวกห้ายกกำลังสามกับ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสามบวกสามยกกำลังสามทุกคนเห็นอะไรไหมครับตรงนี้ตรงกลางระหว่างใบตรงกลางของ binomial ตรงนี้ครับเป็นเครื่องหมายอะไรครับเครื่องหมายบวกแต่มีตัวอะไรครับมีตัวเลขชี้กำลังหรือดีกรีเนี่ยก็คืออะไรครับดีกรีสามเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยเรียกว่าผลอะไรครับผลบวกกำลังสามอ่าโอเคนะครับผลบวกกำลังสามและเช่นเดียวกันครับตัวนี้เป็น x กับเป็นห้าแล้วมียกกำลังสามตรงกลางเป็นเครื่องหมายลบเรียกว่าผลต่างกำลังสามเอ้ยทุกคนครับเห็นอะไรเหมือนครูไหมนะครับเห็นอะไรเหมือนครูปะตัวเลขนะครับที่เราที่ครูยกตัวอย่างมาให้ให้เนี่ยนะครับ เขียนไม่สวยเลยครับขออภัยนะครับเป็นผลบวกผลผลต่างกำลังสามนะครับอ่านะครับตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าเฮ้ยมี x กับมีห้าอืมคุณคุณไหมครับตัวนี้ก็เป็น สอง เอ็กซ์ กับเป็นสามคุณไหมครับเฮ้ยเหมือนกับคลิปที่ผ่านมาเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมากันไหมฮะ <laughs> ในคลิปนี้จะไม่มีทำให้ดูนะครับแต่เด็กๆทุกคนนะครับสามารถที่จะกลับไปดูในคลิปที่ผ่านมาได้นะครับในส่วนของครูเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกเราดูคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วเราจำได้ว่าเฮ้ยตัว x กำลังสามกับห้ากำลังสามเนี่ยมันคุ้นจังเลยนะลองย้อนกลับไปดูในหน้าที่สิบเจ็ดครับทุกคนนี่เลย x กำลังสามบวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครูไปแอบเขียนมาแล้วครับว่ามันมีค่าเท่ากับ x ยกกำลังสามและหนึ่ง ร้อยยี่สิบห้า ก็คือ ห้า ยกกำลังสามนั่นเองถูกไหมครับและในตัวต่อไปนะครับข้อที่สองเนี่ย แปด เอ็กซ์ กำลังสามบวกยี่สิบเจ็ดนะครับในคลิปที่ผ่านมาครูต้องขออภัยเป็นอย่างสูงมากๆเลยนะครับครูเขียนตรงเครื่องหมายนี้เป็นบวกเป็นลบนะครับก็ครูขอแก้ไขนะครับเป็นบวกนะครับแล้วก็ครูพิมพ์แก้ไขนะครับในตัว descript นะครับไว้ข้างล่างนะครับของคลิปที่ผ่านมาแล้วนะว่าขอแก้ไขนะครับในตัวข้อที่สองนะครับจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกก็ขออภัยพวกเรามากๆเลยนะครับจริงๆก็คือมันเป็นบวกยี่สิบเจ็ดแหละนะครับแต่พวกเราอาจจะงงว่าทำไมครูถึงเขียนลบเพราะว่าครูครับไปดูในข้อที่สี่ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องขออภัยพวกเรามากๆเลยอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าพวกเรานะครับเห็นว่า แปด เอ็กซ์ กำลังสามกับยี่สิบเจ็ดนะครับเราสามารถเขียนตัวนี้ให้เป็น cube ได้หรือเปล่าคำตอบก็คือได้ถูกไหมครับเขียนให้เป็น cube เขียนให้เป็น C U B E S นะครับผมเขียนให้เป็นตัวยกกำลังสามได้ไหมถ้าเขียนได้ก็มาดูนะครับ A อะไรนะยกกำลังสามเราได้แปดครับพวกเราก็จะตอบได้ว่าอ๋อสองไงครับใช่ไหมและขณะเดียวกัน x กำลังสามก็คือ x เหมือนกันเพราะฉะนั้น แปด เอ็กซ์ ยกกำลังสามจึงสามารถเขียนเป็น สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสามได้นั่นเองครับแล้วเราก็จะเห็นว่ายี่สิบเจ็ดเนี่ยมีอะไรไม่น่ายกกำลังสามเราได้ยี่สิบเจ็ดหรือว่าคูณกันสามตัวได้ยี่สิบเจ็ดพวกเราก็จะตอบได้ใช่ไหมครับว่ามันคือเลขสามนั่นเองครับก็จะกลายเป็นสามยกกำลังสามทุกท่านครับเห็นอะไรป่ะครับเราอะเขียน สอง เอ็กซ์ อะครับกับสามอะครับมีที่มาที่ไปปะมีมันเกิดจากตัวที่เป็นตัว binomial สองตัวก็คือ สอง เอ็กซ์ กับสามเนี่ยสองตัวนี้บวกกันใช่ไหมครับไปคูณกับ สี่ เอ็กซ์ ซึ่งก็คือ สอง เอ็กซ์ กำลังสองใช่ไหมครับลบ หก เอ็กซ์ ตัวนี้บอกแล้วนะครับว่ามันคือ opposite หรือ opposite กันนะครับผมที่เป็นตรงข้ามกับตัวตัวเครื่องหมายนะครับตัวผลลัพธ์ที่เราได้นะครับซึ่งตรงนี้ครับมันก็เป็นตัวตัวหนึ่งเป็นบวกใช่ไหมครับมันก็ต้องเป็นตรงข้ามกันนะครับก็คือตัวลบใช่ไหมครับตัวตรงกลางก็คือเอาตัวหน้ากับตัวหลังไปคูณกันได้เป็น หก เอ็กซ์ แล้วสุดท้ายก็คือตัวข้างหลังเนี่ยก็คือเอาตัวข้างหลังไปยกกำลังสองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแบบนี้ครับเราก็เลยคุ้นเคยใช่ไหมครับว่าเฮ้ยมันเหมือนกับที่เราที่ครูยกตัวอย่างตัว ดิส binomial ให้ทั้งสองอันเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าเราอะครับมีความรู้ในเรื่องของการคูณตัวกำลังสามมาแล้วเรื่องของการแยกกำลังสามก็เลยไม่ยากครับเพราะว่าเราก็แค่ทำย้อนกลับขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับอ่ะดังนั้นมาสรุปกันนิดนึงครับมาสรุป pattern ของตัว sum of cube pattern กับ difference of cube pattern กันนิดนึงครับถ้าเราเห็น a ยกกำลังสามครับทุกคนบวกกับ b ยกกำลังสามเราจะสามารถแยก a กำลังสามบวกด้วย b กำลังสามได้เป็น a บวก b อ่าตรงนี้ครูอยากให้เราเน้นตรงนี้นะครับตรงเครื่องหมายบวกนิดนึงว่ามันจะมีเป็นไงครับเป็นเครื่องหมายเดียวกันเลยนะครับแล้วก็คูณกับ a ยกกำลังสองลบ ab แล้วก็บวก b ยกกำลังสองนะครับตรงนี้ก็อยากให้พวกเรานะครับที่จะให้อยากให้พวกเราไฮไลท์สีชมพูไว้นี่คือเครื่องหมายที่ตรงกันข้ามกับตัว ตัวที่เราได้ผลลัพธ์มานะครับ หรือว่าตัวโจทย์ที่เราจะได้มานะครับ และเช่นเดียวกันครับทุกคนถ้าเกิดว่าครูมี a ยกกำลังสามลบกับ b ยกกำลังสามแล้วแล้วก็ครูก็จะสามารถแยกตัวประกอบของ a กำลังสามลบ b กำลังสามได้เป็นอะไรครับอ่าถูกต้องเป็น a ลบ b คูณกับอะไรครับ a กำลังสองบวก ab นะครับแล้วก็บวก b กำลังสองครับทุกคนและเช่นเดียวกันครับ อยากให้พวกเราไฮไลท์ตรงลบเหมือนกันเนาะแล้วก็ตรงบวกเนี่ยมันจะ opposite กันกับตัวเครื่องหมายลบนะครับอ่ะทุกคนครับ พอเรามองในลักษณะแบบนี้แล้วครับ เรามองจากสอง pattern เนี่ยมันจะดูลักษณะคล้ายๆกันเลยจริงไหมนะครับ จริงไหมดอนแดนะฮะโอเค แต่สิ่งที่สำคัญเลยต้องเตือนไว้นะครับ คือเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายอย่างที่ครูบอกเลยว่าถ้ามันเป็นบวกก็บวกเหมือนกันเนาะถ้ามันเป็นลบก็ลบเหมือนกัน ส่วนตรงที่เป็น trinomial เนี่ยมันจะเป็นตรงกันข้าม ถ้าข้างหน้าเป็นบวกตรงที่เป็น trinomial จะเป็นลบนั่นเองครับ ส่วนถ้าเกิดว่าข้างหน้าเป็นลบตัว trinomial ก็จะเป็นขอโทษอ่ะตัว middle term ของ trinomial ก็จะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ซึ่งนี่ก็คือการอธิบายตรงนี้ครับ and the sign of the middle term of trinomial factor is opposite of the sign the original binomial นั่นเองครับ แล้วถ้านักเรียนนะครับสามารถที่จะจำ pattern ของ sign นะครับของ sign ต่างๆ ได้ มันจะช่วยทำให้นักเรียนนะครับ สามารถที่จะแยกตัวประกอบกำลังสามได้ แต่นะครับครูมีทางช่วยนะครับที่ให้เน้นย้ำพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ถ้ากำลังถ้าเป็นบวกนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นบวกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เขียนว่า same ครับนะครับ same นะครับ ถ้าตัวหน้าเป็นบวกตัวข้างหน้าตัววงเล็บข้างหน้าที่เป็น binomial binomial กับ binomial เหมือนกัน เครื่องหมายก็ต้องเป็นไงครับ เหมือนกันถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่า binomial กับ trinomial ก็ต้องเป็นไงครับ opposite กันครับผมอ่ะ opposite นะครับ หรือ opposite นะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับ โอเคเช่นเดียวกันครับ ถ้าเป็นผลต่างกำลังสามบ้างล่ะ ตัวหน้าครับ ถ้าเป็น binomial กับ binomial เหมือนกันก็ต้องเป็น same ครับ แต่ส่วนของตัวที่เป็น binomial กับ trinomial เครื่องหมายก็ต้องเป็นไงครับ opposite กันนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอ่า opposite นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราอะครับเข้าใจในส่วนตรงนี้แล้วนะครับ ดังนั้นเราจะมาดูตัว trinomial factor sum on difference นะครับ of cube pattern นะครับ มันจะยังไม่สามารถที่จะนะครับ มันยังไม่สามารถที่จะแยกได้นะครับ หากถ้าเรานะครับ ไม่สามารถที่จะเขียนตัว opposite ตัวตัว cube นะครับต่างๆ ให้อยู่ในรูปของกำลังสามได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะช่วยกันได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ก็คือนักเรียนครับต้องจำให้ได้ว่าตัวเลขยกกำลังสามมีอะไรบ้าง เมื่อนักเรียนได้โจทย์มาเนาะได้โจทย์มานักเรียนก็เอาโจทย์เนี่ยครับไปเขียนอยู่ในรูปของ cube นะครับไปเขียนในรูปของยกกำลังสามถ้านักเรียนจำตัวตารางที่ครูกำลังจะให้ต่อไปเนี่ยได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบแล้วครับรับรองได้เลยว่าทำข้อสอบของครูน็อตหรือว่าทำข้อสอบของครูคนไหนๆก็ทำได้แน่นอนนะฮะอ่าโอเค เริ่มนะฮะ n ที่เป็น หนึ่ง เป็น สอง เป็น สาม เป็น สี่ เป็น ห้า ถึงเป็น สิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองยกกำลังสามด้วยกันครับทุกคนครับ หนึ่ง ยกกำลังสามเป็น หนึ่ง ครับ ตัวนี้ง่ายมากเลย สอง ยกกำลังสาม เอา สอง คูณสอง คูณสอง คูณกัน สาม ตัวคำตอบเป็น แปด ครับ สาม ยกกำลังสามเป็น ยี่สิบเจ็ด ครับ สี่ ยกกำลังสามเป็น สี่ สี่ ยกกำลังสามเป็น หกสิบสี่ นะครับ ห้า ยกกำลังสามก็คือ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คูณ ห้า เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ ต่อไป หก ยกกำลังสามครับ หก หก เป็น สามสิบหก สามสิบหก คูณ หก เป็น สองร้อยสิบหก ครับ เจ็ด ยกกำลังสามเป็น เจ็ด เจ็ด เป็น สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า คูณ สาม เป็น สามร้อยสี่สิบสาม นะครับ แปด ยกกำลังสามครับ แปด แปด เป็น หกสิบสี่ ครับ หกสิบสี่ คูณ แปด แปด หก สี่สิบแปด เนาะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบ แปด ยกกำลังสามจะได้เป็น ห้าร้อยสิบสอง ครับ เก้า ยกกำลังสามได้เท่าไหร่ครับ เก้า เก้า เป็น แปดสิบเอ็ด เอา แปดสิบเอ็ด ไปคูณ เก้า อีกทีหนึ่งได้เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นะครับ และสุดท้าย สิบ ยกกำลังสาม สิบ สิบ เป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คูณ สิบ เป็น หนึ่งพัน ครับ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะจำตัวไทโนมิตัวคิ้วของตัวเลขแต่ละตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ได้เนี่ยครูรับรองได้เลยครับว่ายังไงแล้วอะครับ เราก็สามารถแยกตัวประกอบของตัวคิ้วได้นั่นเองครับทุกคนครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลย พาทุกคนไปลองแยกตัวประกอบ factor the sum or difference of cube กันนิดนึงครับ อ่า เริ่มข้อแรกกันเลย เห็นไหมบอกแล้วโจทย์ให้มายังไงก็ตามเราสามารถเปลี่ยนให้มันเป็น cube ได้ เรื่องก็จบถูกป่ะครับ อ่า เริ่มนะครับ x ยกกำลังสามครูเปลี่ยนเป็น x ทั้งหมดยกกำลังสามบวกด้วยนะครับหนึ่งยกกำลังสามครูก็เขียนหนึ่งกำลังสามไว้อย่างนี้เหมือนกันนะครับ แต่ขอใส่เป็นวงเล็บเนาะ เราจะได้แยกเลยว่าตัว x ก็คือตัวหน้าวงเล็บข้างหน้ากับวงเล็บข้างหน้านะครับ วงเล็บข้างหลังก็เป็นตัวหลัง เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเลยครับ ถ้าเรานะครับจะแยกตัวผลบวกหรือผลต่างกำลังสามเราก็ต้องแยกเป็น binomial คูณ trinomial ส่วนเครื่องหมายตรงที่เป็น binomial เหมือนกันเครื่องหมายเหมือนกัน ตรงที่เป็น trinomial เครื่องหมายตรงข้าม เราก็เลยจะแยกได้ว่า x กำลังสามบวกหนึ่งกำลังสามจะเป็น x บวกหนึ่งคูณกับอะไรครับ x กำลังสองลบตัวหน้ากับตัวหลังคูณกัน x กับหนึ่งคูณกันทุกคนครับ บางคนอาจจะบอกว่าครูน็อตครับ ผมอ่ะไม่อยากเขียน x กับหนึ่งคูณกันได้หรือเปล่าคำตอบคือในข้อแรกนะครับ ในช่วงประมาณสักสี่ข้อแรกเนี้ยขอให้เขียนตามครูก่อนเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่พอจะเชี่ยวชาญในสี่ข้อแรกแล้ว ข้อห้า ข้อหก หนูอยากจะข้าม step ไปเลยครูก็ไม่ติดปัญหานะครับ แต่ในส่วนของสี่ข้อแรกนี้ครูอยากให้พวกเราเขียนให้ลักษณะคล้ายๆกันจำให้ได้ก่อนว่ามันเป็นหน้ากำลังสองลบหน้าหลังนะครับ แล้วก็บวกหลังกำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวหลังกำลังสองก็คือหนึ่งยกกำลังสองแล้วบรรทัดต่อไปนะครับ เราก็จะสามารถเขียนได้เป็น x บวกหนึ่งคูณ x กำลังสองลบ x และบวกหนึ่งเก่งมากนะครับ เพราะฉะนั้น x กำลังสามนะครับ บวกกับหนึ่งสามารถแยกตัวประกอบออกได้เป็น x บวกหนึ่งคูณ x กำลังสองลบ x แล้วก็บวกหนึ่งนั่นเองครับอ่าไม่ยากใช่ไหมครับพอจะทำได้เนาะเหมือนเดิมเลยครับตรงนี้ข้อที่สองได้โจทย์มาเปลี่ยนมันให้เป็นคิ้วครับกลายเป็น x ทั้งหมดยกกำลังสามบวกกับห้านะครับยกกำลังสามเห็นไหมเราจำหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้แม่นแม่นมากนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่คือห้ากำลังสามเมื่อกี้นี้เพิ่งเขียนตารางมาใช่ไหมเออนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยแยกได้เป็นอะไรครับ binomial คูณ trinomial ครับ binomial เครื่องหมายเหมือนกันเป็น x บวกห้า trinomial เริ่มจากหน้ายกกำลังสองเครื่องหมายตรงกันข้ามครับเป็นเครื่องหมายลบคูณด้วยตัวหน้าก็คือ x ตัวหลังก็คือห้าบวกด้วยตัวหลังยกกำลังสองก็คือห้ายกกำลังสองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะสามารถเขียนมันได้เป็น x บวกห้าคูณกับ x กำลังสองลบ ห้า x บวก ยี่สิบห้า นั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่า x ยกกำลังสามนะครับบวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจะแยกตัวประกอบได้เป็น x บวกห้าคูณ x กำลังสองลบ ห้า x และบวก ยี่สิบห้า นั่นเองครับทุกคนเออเห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหมครับทำง่ายๆสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในข้อที่หนึ่งในข้อที่สองทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไปกันต่อในข้อที่สามเลยครับ ยี่สิบเจ็ด x ยกกำลังสามบวกหกสิบสี่ครับทุกคนเราจะเห็นว่ายี่สิบเจ็ดเนี่ยครูเปลี่ยนเป็น สาม x ทั้งหมดยกกำลังสามได้ถูกไม่ถูกอ่าถูกต้องใช่ไหมครับเอ๊ะทุกคนครับลองแอบไปเปิดดูในตารางดูซิอะไรยกกำลังสามได้หกสิบสี่นะอ่าตอบตอบได้ใช่ไหมครับก็คือเท่าไหร่ครับสี่ยกกำลังสามเพราะฉะนั้นแล้วตัวหน้าก็คืออะไรครับ สาม x นะครับไบโนเมียลมีเครื่องหมายเหมือนไบโนเมียลก็จะกลายเป็น สาม x บวกสี่นะครับคูณกับตัวหน้าก็คือ สาม x ยกกำลังสองตรงนี้ครูใส่วงเล็บไว้นะครับเพราะว่าเผื่อบางคนเขียนอย่างนี้ นะครับเขียนแค่ สาม x ยกกำลังสองเข้าใจผิดเลยนะครับตัวเนี้ยมันก็จะกลายเป็น สาม x กำลังสองเฉยๆมันจะไม่ได้เป็น สาม x ทั้งหมดยกกำลังสองซึ่งผลลัพธ์มันจะแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เน้นย้ำนะครับ alert add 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 เลยนะครับตรงนี้ต้อง alert ไว้เลยนะครับระวังนะครับเรื่องของการใส่กำลังสองให้ดีๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูเตือนไว้แล้วเนาะนะครับเตือนแล้วนะอย่าหาว่าไม่เตือน <laughs> นะเอาไปต่อนะครับต่อด้วยอะไรครับถ้าเป็น trinomial เครื่องหมายจะตรงกันข้ามก็กลายเป็นลบของตัวหน้า สาม x ครับคูณกับตัวหลังก็คือสี่แล้วก็บวกด้วยนะครับสี่ยกกำลังสองในส่วนของตัวหลังครูไม่ได้ใส่วงเล็บเพราะว่ามันไม่ได้เป็นตัวสองตัวเนาะนะครับมันมีอยู่แค่ตัวเดียวอ่ะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยจะได้ว่า สาม x บวกสี่ครับ สาม x กำลังสองก็จะกลายเป็น เก้า x กำลังสองลบ สาม x กับสี่คูณกันสองตัวนี้คูณกันกลายเป็น สิบสอง x ครับและบวกสี่ยกกำลังสองก็จะกลายเป็น สิบหก ครับเพราะฉะนั้นแล้ว ยี่ ยี่สิบเจ็ด x ยกกำลังสามบวกหกสิบสี่นะครับจะสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น สาม x บวกสี่ครับคูณกับ เก้า x ยกกำลังสองลบ สิบสอง x แล้วก็บวกหกนั่นเองครับทุกคนครับเสร็จข้อที่สามแล้วข้อที่สี่เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะที่กูจะทำให้ดูนะครับในส่วนข้อที่ห้าและข้อที่หกอยากจะให้ข้อพวกเรานะครับได้ลองทำดูก่อนนะครับเจ็ด แปดเนี่ยครับครูจะไม่ได้เฉลยอยู่ในคลิปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวตัวคลิปนะครับจะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเหลือเวลาพอสักหน่อยนึงนะครับก็อาจจะเฉลยให้พวกเราดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเลยจากสามสิบนาทีไปครูคิดว่าพวกเราเนี่ยอาจจะง่วง <laughs> ง่วงหลับกับคลิปครูไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวครูจะลองใช้เวลานะครับเร่งเวลาที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับถ้าสามารถเฉลยไปถึงข้อที่แปดได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้าเฉลยไปถึงข้อที่แปดไม่ได้ฝากพวกเราได้ลองทำด้วยตัวเองดูนิดนึงนะครับข้อที่สี่ครับ สอง x บวกหนึ่งนะครับยกกำลังสามกับ x ลบสามกำลังสามตัวนี้เราต้องไปเปลี่ยนมันอีกทีไหมไม่ต้องแล้วนะครับเราไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับเราเอามันไม่ใช้ได้เลยนะครับบางคนแบบโหครูน็อตครับครูน็อตสอนเปลี่ยนมาเดี๋ยวผมซัดเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งเลยนะครับไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะครูเริ่มตัวแรกเลยนะครับตรงนี้ครูขอใช้วงเล็บก้อนใหญ่หน่อยนะครับเพื่อที่จะได้ให้เราเนี่ยครับพอจะมองเห็นภาพว่าอ๋อ สอง x บวกหนึ่งกับ x ลบสามแต่ละตัวเนี่ยเป็นตัวก้อนหน้ากับก้อนหลังเนาะนะครับอ่ะตัวแรกนะครับเป็น สอง x บวกหนึ่งแล้วก็บวกกับอะไรครับก้อนหลังก็คือ x ลบสามนะครับคูณกับวงเล็บนะครับอันนี้ไบโนเมียลเครื่องหมายเหมือนกันแต่ถ้าเป็นไตรโนเมียลเครื่องหมายต่างกันครับตัวหน้าก็จะเป็น สอง x บวกหนึ่งกำลังสองครับลบกับอะไรครับ สอง x บวกหนึ่งนะครับคูณกับ x ลบสามนะครับและสุดท้ายนะครับบวกด้วย x ลบสามทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็ปิดวงเล็บนะครับอย่าลืมปิดวงเล็บเนาะตรงนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันตกนะครับครูอนุญาตปรับหน้าจอนิดนึงนะครับโอเคครับเดี๋ยวขยับให้พวกเรานิดนึงอ่าตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวครูขอแบ่งข้อแบบนึงนะครับเดี๋ยวเราจะสับสนนะครับว่าเอ้ยเป็นข้อเดียวกันหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับคนละข้อกันนะครับอ่ะโอเคตรงนี้ต่อไปนะครับเราจะเห็นว่าตัวหน้าเนี่ยก็คือ สอง x บวกหนึ่งแล้วก็บวก x ลบสามนะครับอันนี้เราอาจจะเขียนบรรทัดเดียวไม่พอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูอาจจะต้องขออนุญาตเขียนต่อในบรรทัดตรงข้างล่างนะครับ สอง x บวกหนึ่งกับ x เนี่ยครูจะสามารถเอา สอง x นะครับ สอง x บวกหนึ่งกับ x ลบสามเนาะครูจะสามารถเอา สอง x กับ x ซึ่งเป็น same นะครับ singular นะครับเหมือนกันเป็นตัวเอกนามคล้ายกันนะครับเราก็จะเอามันมาบวกรวมกันกลายเป็น สาม x นะครับแล้วก็บวกหนึ่งกับลบสาม สองตัวนี้บวกกันก็จะได้กลายเป็นลบสามนะครับอ่ะโอเคนะครับบางคนมอง สาม x ลบสาม ทันนะครับแต่บางคนอาจจะมองไม่ทันเพราะฉะนั้นครูขออนุญาตกระจายเครื่องหมายก่อนนิดนึงนะครับกลายเป็น สอง x บวกหนึ่งบวก x ลบสาม ประมาณนี้เนาะนะครับในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะครับเนื่องจากจริงๆถ้าเกิดว่าใครเขียนตรงนี้พอนะก็เขียนตรงนี้ต่อไปได้เลยนะครับแต่ครูคิดว่าครูเนี่ยน่าจะเขียนตรงนี้ไม่พอนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราต้องกระจายกำลังสองกันครับทุกคนนะครับต้องกระจายกำลังสองกัน สอง x บวกหนึ่งกำลังสองครับทุกคนกลายเป็นอะไรครับน่า จำท่องได้ไหมครับจำได้ไหมหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองจะเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเพราะฉะนั้น สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งจะเปลี่ยนใหม่กลายเป็น สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองใช่ไหมครับบวกสองหน้าหลังก็คือสองคูณ สอง เอ็กซ์ คูณกับหนึ่งนะครับแล้วก็บวกกับหลังยกกำลังสองก็คือหนึ่งกำลังสองใช่ไหมครับต่อไปเนาะนะครับลบกับตัว สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งคูณกับ x ลบสามอ่ะครูก็ใส่วงเล็บก้อนนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าต้องระวังเรื่องของการกระจายเครื่องหมายดีๆมากๆเลยนะครับตรงนี้มันเป็นติดลบอยู่นะครับถ้ามันเป็นติดบวกครูก็จะกระจายคูณเลยแต่พอดีว่าตรงนี้เป็นติดลบเพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะครับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งกับ x ลบสาม สองตัวนี้เป็นไบโนเมียลกับไบโนเมียลซึ่งต้องคูณกันใช่ไหมครับก็เอาคูณกันเลยเอา สอง เอ็กซ์ กับ x คูณกันกลายเป็น สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองครับนำ สอง เอ็กซ์ กับลบสามคูณกันกลายเป็นลบ หก เอ็กซ์ นะครับนำหนึ่งกับ x คูณกันกลายเป็นบวก x และสุดท้ายครับนำบวกหนึ่งกับลบสามคูณกันกลายเป็นติดลบสามนะครับอ่ะก้อนนี้เห็นไหมครับบอกแล้วว่าครูเขียนไม่พอแน่นอนนะครับ <laughs> เพราะว่าเขียนตัวใหญ่หน่อยนะครับต่อไป x ลบสามกำลังสองครับทุกคนทุกคนก็สามารถเขียน x ลบสามยกกำลังสองเนี่ยให้อยู่ในรูปของการ คูณของกำลังสองใช่ไหมครับให้อยู่ในรูปของการกระจายกำลังสองใช่ไหมครับก็จะเป็นหน้าก็คือ x นะครับยกกำลังสองลบกับสองคูณตัวหน้าก็คือ x แล้วก็คูณตัวหลังก็คือสามนะครับแล้วก็บวกด้วยตัวหลังยกกำลังสองก็คือสามยกกำลังสองและปิดวงเล็บตรงนี้นะครับอ่าโอเคนะครับจะได้เป็นประมาณนี้นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะนำตัวที่มันเหมือนกันเนาะมารวมกันเลยนะครับตัวหน้าจะเป็น สอง เอ็กซ์ นะครับกับ x ที่เหมือนกันก็รวมกันเป็น สาม เอ็กซ์ นะครับและตรงนี้ก็จะเป็นบวกหนึ่งกับลบสามก็จะกลายเป็นติดลบสองนะครับในส่วนของตรงวงเล็บข้างหลังนะครับเดี๋ยวค่อยๆดูกันพร้อมกันกับครูนะครับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองครูมองเห็นว่าเป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสองตรงนี้ทันครูเนาะนะครับตรงนี้นะครับเรากระจายลบให้กับ สอง เอ็กซ์ กลายเป็นติดลบ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับและสุดท้ายตรงนี้นะครับเป็นเครื่องหมายบวกเนาะครับเครื่องหมายบวก x กำลังสองเพราะฉะนั้นตรงนี้จะมี สี่ เอ็กซ์ กำลังสองติดลบ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองแล้วก็บวก x ยกกำลังสองตามที่ครูเลเซอร์ไว้เห็นไหมครับพวกนี้จะเป็นตัวเอกนามคล้ายกันทั้งหมดเมื่อนำสี่ลบสองคำตอบเป็นสองและบวกหนึ่งก็จะได้เป็นสามนะครับเพราะฉะนั้นตัวแรกจะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองครับทุกคนบอกอาจจะบอกว่าเอ้ยครูน็อตครับแล้ว สาม เอ็กซ์ กำลังสองมันไม่เห็นเหมือนตัวหน้ากำลังสองเลยจริงๆเราทำหน้ายกกำลังสองแล้วใช่ไหมครับแต่เราอะมาหาผลมาหาผลคูณสุดท้ายครับเพื่อที่จะได้ทำให้ตัวเนี้ยกลับไปเป็นก้อนเดิมได้นะครับเพราะฉะนั้น สาม เอ็กซ์ ลบสองนะครับคูณกับตัวแรกก็คือ สาม เอ็กซ์ กำลังสามตัวต่อไป เป็นตัวที่เป็นดีกรีหนึ่งนะครับ สอง เอ็กซ์ คูณสองนะครับขอโทษสองคูณ สอง เอ็กซ์ คูณหนึ่งนะครับตรงนี้จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ เนาะนะครับแล้วเราเอาลบกระจายให้กับลบ หก เอ็กซ์ จะกลายเป็นบวก หก เอ็กซ์ นะครับเอาลบกระจายให้กับบวก x จะกลายเป็นติดลบ x นะครับและสุดท้ายก้อนนี้จะกลายเป็นลบ หก เอ็กซ์ นะครับทุกคนก็จะเห็นว่าลบ หก เอ็กซ์ กับ หก เอ็กซ์ เนี่ยสามารถตัดกันได้จะเหลือ สี่ เอ็กซ์ กับลบ x รวมกันเพราะฉะนั้นจะได้เป็นบวก สาม เอ็กซ์ นั่นเองครับอ่าต่อไปแล้วนะครับต่อไปก็จะกลายเป็นอะไรครับตัวเลขที่เป็นค่าคงที่อย่างเดียวแล้วนะครับก็จะเป็นหนึ่งยกกำลังสองใช่ไหมครับก็จะเป็นหนึ่งเนาะตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับลบกับลบกับลบเจอกันก็กลายเป็นบวกนะครับเป็นบวกสามแล้วก็บวกกับตัวบวกนะครับก็เป็นบวกเก้านะครับเพราะฉะนั้นบวกหนึ่งบวกสามบวกเก้าคำตอบจะได้เป็นบวกสิบสามนั่นเองครับจบครับข้อนี้ตอบว่า สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งยกกำลังสามบวกกับ x ลบสามยกกำลังสามจะได้เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบสองนะครับ คูณกับ สาม เอ็กซ์ กำลังสามนะครับขอโทษครับไม่ใช่ สาม เอ็กซ์ กำลังสามนะครับขออภัยต้องเป็น สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับคูณกับ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับแล้วก็บวก สาม เอ็กซ์ แล้วก็บวก สิบสามนะครับเป็นไงครับทำได้ไหมครับแน่นอนเลยนะครับว่าเราต้องทำได้อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะเราทำไมฮะเราเป็นคนเก่งนะฮะ <laughs> โอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่สี่มันลำบากนิดนึงนะครับแต่ครูเชื่อว่าถ้าพวกเราทำได้แล้วค่อยๆกดเพจค่อยๆกด pause ค่อยๆเข้าใจไปด้วยกันกับครูค่อยๆดูทีละตัวทีละตัวเหมือนอย่างที่ครูทำให้ดูเนี่ยครับเราก็จะสามารถทำข้อนี้ได้นะครับอ่ะสองข้อสุดท้ายนะครับในข้อที่ห้าแล้วก็ข้อที่หกสำหรับสองข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะครับก็จะทำให้พวกเราดูนะครับในข้อที่เจ็ดกับข้อที่แปดอาจจะไม่ได้ทำให้พวกเราดูนะครับแต่เดี๋ยวครูจะแคปตัวเฉลยนะครับใส่ไว้ใต้ใส่ไว้ในคอมเมนต์ให้พวกเรานะครับพวกเราสามารถที่จะไปเปิดคอมเมนต์ดูได้นะครับเราก็อยากจะให้พวกเราทำก่อนเนาะก่อนที่จะไปดูตัวเฉลยในคอมเมนต์ของครูนะครับดังนั้นฝากพวกเราด้วยเนาะนะครับตั้งใจนะครับแล้วก็อะไรนะครับแล้วก็พยายามลองทำทุกๆอย่างด้วยตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะดูดูเฉลยจากครูเนาะนะครับอ่ะมาข้อที่ห้าครับทุกคนเห็นอย่างนี้นะครับเนื่องจากมันไม่ได้ทำเป็นกำลังสามให้เรานะครับมันมันไม่ได้ทำเป็นกำลังสามสมบูรณ์ให้กับเราไม่ได้ทำคิวให้พวกเรานะครับพวกเราก็ปรับเนาะจาก x กำลังสามก็เป็น x ทั้งหมดยกกำลังสามในส่วนสองร้อยสิบหกครับครูก็จะปรับเป็นลบกับหกทั้งหมดยกกำลังสามตรงนี้ทุกคนทันเนาะอ่าพอเราเห็นแบบนี้เราก็เลยจัดเลยครับเป็นไบโนเมียลเป็น x ลบหกครับคูณกับตัวหน้ายกกำลังสองลบกับตัวหน้าคูณกับตัวหลังกลายเป็น x คูณกับหกแล้วก็บวกกับหกยกกำลังสองครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนก็จะเห็นว่าตัวหน้าจะกลายเป็น x ลบหกตัวหลังจะเป็น x กำลังสองลบ หก เอ็กซ์ แล้วก็บวกสามสิบหกครับเพราะฉะนั้นแล้ว x กำลังสามลบสองร้อยสิบหกทุกคนจะสามารถแยกได้เป็น x ลบหกครับคูณกับ x กำลังสองลบ หก x บวกสามสิบหก นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ ห้า อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถแยกตัวนี้ออกมาได้เป็นประมาณนี้เองนั่นเองเห็นไหมครับ จริงๆแล้วการแยกกำลังสามไม่ได้ยากเลยครับ แต่ตรงที่มันมีการที่มันใช้ตัวสองวงเล็บนะครับ ตรงเล็บแบบนี้สองอันอาจจะต้องใช้ความระมัดระวัง แล้วก็อาจจะมีความสลับซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึง แต่มันก็เป็นประเด็นในการท้าทายพวกเราใช่ไหมครับ ว่าพวกเราเนี่ยจะสามารถทำมันได้ถูกต้องแยกกระจายกำลังสองได้ไหมคูณกำลังสองคูณผลคูณไบโนเมียลกับไบโนเมียลได้หรือเปล่า ตัวนี้ครับถือว่าเป็นการใช้ความรู้เกือบจะทั้งหมดเลยของมอต้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะฝากให้พวกเราลองทำดูนะสู้นะครับ อดทนนะครับในการลองทำด้วยตัวเองนะลูกอ่ะข้อที่หกครับ เปลี่ยนตัวนี้ หนึ่งพัน นะครับ ให้กลายเป็นอะไรครับ สิบ ยกกำลังสามครับ และลบอะไรครับ x ทั้งหมดยกกำลังสาม เราก็เลยจะแยกได้เป็น สิบ ลบ x ครับ ก็คือหน้าลบหลัง แล้วก็เป็นหน้ากำลังสองก็คือ สิบ ยกกำลังสองลบหน้าคูณหลังอ่าเครื่องหมาย trinomial trinomial ต้องเป็นไงครับอ่าอันนี้เห็นไหมครับ ครูก็ลืมเหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องเป็นทำไมครับ ต้องเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ต้องเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น trinomial ต้องมีเครื่องหมายตรงกันข้ามกับโจทย์ binomial นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นลบ binomial เหมือนกัน แต่ถ้าเป็น trinomial จะต่างกันนะครับ ก็ต้องเป็นเครื่องหมายบวก ถ้าตรงนี้เป็นลบ binomial เหมือนกัน แต่ trinomial ต้องเป็นอะไรครับ ต้องเป็นบวกนั่นเองครับ ก็เป็นบวก สิบ คูณกับ x แล้วก็บวกกับอะไรครับ x ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นแล้วจะกลายเป็น สิบ ลบ x นะครับ คูณกับ หนึ่งร้อย บวก สิบ x นะครับ แล้วก็บวก x ยกกำลังสอง บางคนบอกว่าคุณน็อตครับ ผมขอเอา x กำลังสองมาเขียนวางไว้ข้างหน้าได้ไหมครับคำตอบคือได้นะครับ ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรครับ เพราะว่า หนึ่งพัน ลบ x ยกกำลังสามเนี่ย เราสามารถแยกเป็น สิบ ลบ x บางคนบอกว่าคุณน็อตครับ ผมขอเขียน x ลบ สิบ แบบนี้ได้ไหมครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับ แบบนี้ผิดนะครับ เพราะว่าเครื่องหมายผิดเพี้ยนไปถูกปะแต่ที่ครูบอกว่าสามารถนำ x ขึ้นมาเขียนข้างหน้าได้คือตัวนี้ครับ ตัว trinomial เนื่องจากเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายบวกอยู่แล้วเนาะ มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรของเครื่องหมาย ก็เป็น x กำลังสองบวก สิบ x แล้วก็บวก หนึ่งพัน นะครับบวก หนึ่งร้อย นะครับ ในลักษณะแบบนี้ได้นั่นเองครับด้วยครับ ข้อที่ เจ็ด และข้อที่ แปด ครูฝากพวกเราลองทำดูหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราจะได้ความรู้ในเรื่องของการแยกตัวประกอบของผลบวก และก็ของผลต่างกำลังสาม เชื่อว่าพวกเราจะสามารถนำไปใช้นะครับนำไปใช้ในการสอบได้นำไปใช้ในการอธิบายเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของพวกเราที่ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ได้ และถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์กับพวกเราครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้กับคุณน็อตด้วยนะครับ เราจะกลับมาเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ความสำเร็จย่อมเกิดจากการเปลี่ยนแปลง สวัสดีครับ